ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆ และผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับนะไม่มีการชวนทำบุญหรือว่าขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดระมัดระวังผู้แอบอ้างนะ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายนะครับ วิธีเอาตัวรอดคือ อย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อใครง่ายๆ และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ คุณจะเอาตัวรอดได้ โอเค มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะ วันนี้เราก็จะมาทำ random เสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะ ในหัวข้อที่ว่า ความโชคดีมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออในหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ สบายๆดูกันเพลินๆนะครับ ผมทำนายไพ่ทาโร่ด้วยหลักการแนวทางสากลนิยมตามตำราสากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ และการทำนายทุกคำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และวันนี้ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับความเชื่อเช่นเคยนะ ความโชคดีมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องความเชื่อล้วนๆเลยนะ ใช้วิจารณญาณและความเชื่อนะครับระลึกถึงพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับ ความโชคดีที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร็วๆนี้ ความโชคดีมหาศาลเลยไม่ธรรมดาวันนี้ อืม ห้าถ้วย Five of Cups ใบแรกออกมาห้าถ้วย Five of Cups คุณมีความอึดอัดขัดใจใดๆอยู่หรือไม่ บางท่านตอนนี้อาจจะมีภาระเยอะ เออ เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลญาติผู้ใหญ่ดูแลพ่อแม่พี่น้อง หรือแม้แต่ต่อสู้ชีวิตลำพังตามด้วยตัวเองตามลำพังคนเดียวแบบนี้เป็นไปได้นะครับไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาใดอยู่ก็แล้วแต่ หรือจะมีชีวิตที่ค่อนข้างสุขสบายก็แล้วแต่นะครับ นี่คือพลังงานรวมนะ ไม่สามารถตรงทุกท่านได้ แต่เอาเป็นว่าในภาพรวมใบนี้ออกมาต้องทำนายไว้ก่อนว่า บางท่านอาจจะมีปัญหาหรือเจอปัญหาบางอย่างอยู่นะ ไม่ว่าปัญหานั้นคืออะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะฝ่าฟันผ่านอุปสรรคไปได้ ขอเพียงมีกำลังใจและความศรัทธาในคุณงามความดีที่คุณเคยทำไว้นะครับไพ่ห้าถ้วยนี้ตามไพ่ original ดั้งเดิมเลยก็คือเป็นไพ่ถ้วยห้าใบล้มไปแล้วสามก็คืออดีตนะครับเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้อยากให้ปล่อยวาง แต่ยังมีถ้วยที่ตั้งอยู่อีกสองใบ นั่นแปลว่าปัจจุบันยังคงดีอยู่มาก คุณยังมีชีวิตที่ดีงามเลยนะปัจจุบันนี้นะ อย่างน้อยที่สุดคุณยังสามารถทำงานทำการได้มีกินมีใช้มีอินเทอร์เน็ตมาดูผมได้ชีวิตคุณยังถือว่าปกติดีนะครับปัญหาใดๆก็แล้วแต่มากบ้างน้อยบ้าง ทุกคนล้วนมีปัญหาแต่เราจะฝ่าฟันปัญหา ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกำลังใจที่แข็งแกร่งประมาณนี้นะครับสามถ้วยที่ล้มไปแล้วปล่อยมันอดีตที่ผ่านไปก็ปล่อยมัน move on เลยเหลือสองถ้วยที่ยังตั้งอยู่ปัจจุบันของคุณยังดีอยู่นะ เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไปดูใบต่อไปกันเลยนะครับและใบแรกนี่ความเป็นไพ่ถ้วยธาตุน้ำก็เด่นนะเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่จะเป็นธาตุราศีใดๆก็ดูได้หมดนะครับเพราะนี่คือการเสี่ยงทายนะ เป็นการเสี่ยงทายดูได้ทุกราศีนะครับทุกท่านดูได้ และคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุเปิดมาเจอเมื่อไหร่ดูได้เมื่อนั้น นี่เด็กถือไม้เท้า Page of Wands ขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีของคุณ ไม่ว่าที่ผ่านมาหรือณเวลานี้คุณจะมีปัญหาใดก็แล้วแต่ แต่คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนมีความสามารถ ในแวดวงของคุณ คุณอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเลิศเลอ perfect คุณอาจจะถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร เราบางทีเราเคยชินกับตัวเอง แต่ในสายตาคนอื่น คุณเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเรียกว่าได้รับการยอมรับอยู่ในระดับต้นๆเลยนะ ของแวดวงของคุณในกลุ่มของคุณ หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือ คุณมักจะถูกเรียกใช้จากเจ้านายหรือผู้บริหาร หรือถ้าคุณค้าขายลูกค้าจะชื่นชอบคุณเป็นพิเศษ คุณมีคุณสมบัติบางประการที่ทำให้งานการของคุณราบรื่นดี ลองสังเกตตัวเองดีๆนะ คุณมีข้อดีนะครับ และความเป็นเด็กไม้เท้านี่ธาตุไฟก็เด่น เออ ธาตุต่างๆนี่อาจจะหมายถึงตัวคุณหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่ณเวลานี้ก็เป็นไปได้นะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลประกอบเท่านั้นเองนะ แล้วก็มาดูกันต่อนะ ความโชคดีมหาศาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับนะครับนะ ความโชคดีมหาศาลอืม โอ้โห The Chariot ไพ่ของราศีกรกฎใบนี้และเป็นตัวแทนของความเคลื่อนไหวการพุ่งทะยานไปข้างหน้า การเดินทางไกลก็เด่น โชคจากการเดินทางก็เด่น อาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยๆก็เด่น หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการเคลื่อนไหวจะทำให้เกิดโชคดี นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าอย่าอยู่นิ่งเฉยนะ ขอให้มีกำลังใจลุกขึ้นมาฮึบนะ ถ้ามีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ลุกขึ้นมาฮึบสู้กับปัญหา อย่าท้อแท้อย่านิ่งเฉย วิธีการแก้ไขโอกาสต่างๆลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมด โอกาสลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมดขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองเห็นหรือไม่คว้าไว้ได้หรือไม่ ถ้าช่วงนี้รู้สึกไม่มีที่ปรึกษาใดๆนะ นอกจากการพูดคุยกับคนรักคนในครอบครัว หรือแม้แต่มาดูดวงแบบนี้ คุณลองตั้งสติทำสมาธิทำใจให้สงบนะครับ แล้วลองอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ อันนี้เป็นความเชื่อล้วนๆเลยนะ แต่ก็ได้ผลมานักต่อนักแล้วนะครับนะ ตราบใดที่คุณมีเจตนาดี มีเจตนาบริสุทธิ์ไม่ได้เบียดเบียนตัวเองไม่ได้เบียดเบียนใคร เป็นคำอธิษฐานที่สะอาดสีขาวหมายความว่าไม่ไปสาปแช่งใครอะไรแบบนี้ เป็นการอธิษฐานสิ่งดีๆเพื่อตนเองและครอบครัว ขอความสุขความเจริญปรากฏแก่ข้าพเจ้าอะไรทำนองเนี้ย คุณมักจะได้ ถ้าคุณจิตใจแน่วแน่มากพอนะครับ ประมาณนี้ลองตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู บางสิ่งบางอย่างที่ดีงามกำลังมาหาคุณ แต่บางท่าน บางท่านอาจจะมีศรัทธาที่ไม่เข้มข้นพอ อันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณนะ แต่ขออนุญาตแนะนำว่าบางคนอาจจะมีข้อสงสัยในใจว่า เอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม ดวงดีจริงหรือเปล่า ทำไมไม่เห็นดีขึ้นสักที คุณลองตั้งใจให้แน่วแน่กว่านี้ ทำใจให้มั่นคง ตั้งสมาธิให้เข้มข้น ถ้าท่านใดมีโอกาสมีเวลาจะปฏิบัติธรรมก็ได้นะ ปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจะต้องไปนั่งหลับตาทั้งวันที่สถานปฏิบัติธรรมหรือไปวัด คือถ้าไปได้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีโอกาสขนาดนั้นทำที่บ้านก็ได้ ทำใจให้สงบเป็นสมาธิแล้วอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ความโชคดีกำลังมาชัดๆ ขอให้มีศรัทธาที่แน่วแน่นะครับ โอเคไปกันต่อเลยนะ แล้วก็อืม ผมเชื่อมั่นว่าคุณจะมีโชคดีจริงๆตามหัวข้อวันนี้ ถึงแม้ผมจะไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆ แต่จากประสบการณ์การเปิดไพ่อันยาวนานก็ทำให้ผมมีเซนส์บางอย่างที่เชื่อว่าคุณจะมีโชคดีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาเดิมบุญเก่านะครับ แล้วก็ นี่ไง Devil โอ้ Devil มาคุณไม่ต้องกลัว ปีศาจปรากฏตัวเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะมีความอิ่มหนำสำราญทางโลก ความอิ่มหนำสำราญทางโลกก็ไม่ต้องอธิบายขยายความกันมากมาย หมายถึงการกินอยู่หลับนอน การมารมตัณหาราคะต่างๆ ของบำรุงบำเรอกิเลสอะไรประมาณนี้ คือถ้ามีแต่พอดีมันก็จะทำให้คุณมีความสุขในทางโลกอะนะ เป็นความสุขทางโลกรู้ๆกันอยู่ สิ่งเดียวที่ต้องเตือนกันคือระวังความลุ่มหลงมัวเมา บางคนนะบางท่านขออนุญาตแนะนำไม่ได้ว่ากันนะครับ ย้ำเลยว่าไม่ได้ว่ากัน บางท่านเนี่ยชีวิตเคยดีๆอยู่ แต่ต้องเผชิญปัญหาเพราะกิเลสมากเกินไปถูกไม่ถูกอ่าตรงๆนะทำนายตรงๆตามหน้าไพ่บางท่านเคยมีชีวิตปกติสุข แต่ต้องเผชิญปัญหาเพราะมีกิเลสมากไปหรือไปมัวเมาลุ่มหลง หรือบางทีไม่ใช่ตัวท่านเอง ตัวท่านเองอาจจะมีชีวิตปกติสุขดี แต่อาจจะเป็นผลพวงผลกรรมจากคนในครอบครัว บางท่านมีญาติพี่น้องที่มัวเมาลุ่มหลงทำให้คุณเดือดร้อนไปด้วยอะไรแบบนี้ถูกไม่ถูก อะไรก็แล้วแต่ที่มันมากเกินไปน้อยเกินไปย่อมไม่ดีทั้งนั้นทุกอย่างขอยึดทางสายกลาง Devil ถ้าบริหารจัดการดีๆมันเป็นมหาเสน่ห์เป็นความสามารถบางอย่าง แล้วก็เป็นความอิ่มหนำสำราญทางโลก แต่ถ้ามัวเมาลุ่มหลงมากเกินไปมันก็ทำให้เดือดร้อนได้ อันนี้ต้องขออนุญาตแนะนำกันตามตรงนะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าที่ผ่านมาคุณดูแลตัวเองเป็นอย่างดีใช้ชีวิตบนความถูกต้องมาตลอด บางทีสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้อาจจะเป็นผลของการกระทำของคนใกล้ชิดก็เป็นไปได้ Devil จากคนรอบข้างก็เป็นไปได้ อันนี้เราไม่ได้แนะนำให้โทษคนอื่นนะ แต่ให้ลองมองปัจจัยที่เกิดขึ้นจริงๆ ว่าตอนนี้คุณเผชิญอยู่กับอะไร ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ กิเลสตัณหาเป็นเรื่องธรรมชาติ มีแต่พอดีจะทำให้มีความอิ่มหนำสำราญ แต่ถ้ามีมากเกินไปก็อาจจะทำร้ายเราได้นะครับ เรามาดูใบถัดไปกันซิ โอ้โห The High Priestess คุณไม่ต้องห่วงเลย สบายใจได้ละ เมื่อกี้มี Devil แล้ว High Priestess คุณค่อนข้างมีชีวิตที่ balance ค่อนข้างดีทั้งทางโลกทางธรรม ทบทวนตัวเองดีๆ คุณจะค้นพบตัวเองเลยว่า คุณเป็นคนที่มีศรัทธา แต่บางทีความเหนื่อย ความเหน็ดเหนื่อยทำให้ศรัทธานั้นอ่อนแรงลง ถูกไม่ถูก เออ บางทีก็เผลอให้กิเลสครอบงำ หรือแม้แต่เป็นพลังงานกิเลสจากคนแวดล้อมดังกล่าวไปแล้วทำให้คุณไขว้เขวหลงทางชั่วคราวแบบนี้ คุณไม่ต้องกลัว คุณจะได้ดีทั้งทางโลกทางธรรม The High Priestess ไพ่นักบวชหญิงบ่งบอกชัดเจนว่าจิตใจคุณด้านสว่างยังคงทำงานดีอยู่ และสามารถคานอำนาจกับ Devil ได้เป็นอย่างดี นั่นหมายความว่าคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไปได้ตามความเชื่อ ขออนุญาตย้ำเลยว่าศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ ขอให้มีศรัทธาความเชื่อในคุณงามความดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะผ่านอุปสรรคทั้งหลายไปได้ มาดูกันต่อเลยนะครับ พลังงานเข้มข้นจริงๆวันนี้ มีทั้งทางโลกทางธรรมคู่กันขนาดนี้เราก็อุ่นใจแล้วนะ มีทั้งทางโลกทางธรรมออกมาคู่กันเราอุ่นใจ ว่าคุณจะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นและมีโชคดีจริงๆ นี่เด็กถือถ้วย Page of Cups โชคดีของคุณจะเริ่มจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากอะไรแบบนี้ค่อยๆเติบโตนะครับ เปรียบเทียบกับเด็กน้อยที่กำลังเติบโต ความใสซื่อบริสุทธิ์สะอาดสะอ้านอะไรแบบนี้กำลังเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่จากประสบการณ์ทั้งหลายที่เข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะสั่งสมเป็นตัวคุณจากประสบการณ์และจากความสามารถทุกๆสิ่งทุกอย่างหลอมรวมเป็นตัวคุณ ซึ่งมีแต่ตัวคุณเองเท่านั้นที่รู้ดีว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่อ่า พลังงานเริ่มดีขึ้นละ บอกแล้วว่าคุณมีทั้งทางโลกทางธรรมที่เหมาะสมกัน ฟังดูเป็นเรื่องความเชื่อ ต้องอยู่ที่ศรัทธาจริงๆอันนี้นะครับ ต้องยอมรับเลย โอ้โหมาแล้วเจ็ดถ้วยอ่าทางเลือกดีๆ ทางสว่าง ถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าไม่มีทางไป ไม่มีที่ไป ไม่มีทางเลือก นับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะเจอประสบการณ์ดีๆ บางอย่างที่คาดไม่ถึง ราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานมีโอกาสเป็นจริงนะครับ แต่ก็จะมีตัวเลือกที่หลากหลายเข้ามา แต่ก็ต้องติงไว้นิดนึงว่าตัวเลือกหลายๆอย่างที่เข้ามาพร้อมกันบางทีอาจทำให้ไขว้เขวได้ และขอให้ระวังภาพลวงตา บางอย่างดีสำหรับคนอื่น แต่อาจจะไม่ดีสำหรับเราแบบนี้ เลือกทางเลือกที่เหมาะสมกับตัวคุณเองมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วจะดีประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับ ดวงกำลังดีพลังงานแบบนี้ เป็นการถ่วงดุลที่เหมาะสมทั้งทางโลกและทางธรรม คุณอยู่ในช่วงดวงดีนะครับ การันตีได้เลย ดวงดีแต่บางทีคุณอาจจะมองข้ามไป สิ่งดีๆ บางทีเข้ามาในชีวิตแล้ว แต่คุณไม่เอาเอง คุณปฏิเสธเอง อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะทำนายตามหน้าไพ่สี่ถ้วย บางทีโอกาสดีๆ มาเคาะประตูบ้านแล้ว แต่คุณอาจจะมองข้ามไปด้วยเวลานั้นอาจจะยุ่งยุ่งอยู่กับธุระคนอื่น บางทีคุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป จนตัวเองลำบากเป็นไปได้ ลองให้เวลาตัวเองเยอะๆนะครับ กลับมาทบทวนตัวเองดีๆ เออ ไอภารกิจคนอื่น ถ้าอันไหนเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อน ดูแลตัวเองก่อนนะครับ โอเค ไปกันต่อนะ โอกาสดีๆมาถึงแล้ว อยู่ที่คุณจะคว้าไว้หรือไม่เท่านั้นเอง อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานโชคดีมาให้คุณมากมาย จะรับไว้หรือไม่ The Empress สุดยอด ยินดีด้วย ตามดวงชะตาตามหน้าไพ่จากการเสี่ยงทาย คุณมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ถ้าคุณลำบากอยู่ แต่ถ้าคุณไม่ได้ลำบากคุณสุขสบายดีปานกลาง คุณจะสุขสบายดียิ่งขึ้น ถ้าคุณสุขสบายมากจากนี้คุณจะสุขสบายล้นเหลือเลยเรียกว่าโอ้โห The Empress นี่ก็เป็นตัวแม่ของไพ่ทาโร่เลยนะมีความอุดมสมบูรณ์ขั้นสูงสุด ถ้าคุณผู้หญิงเสี่ยงทายได้ใบนี้มีดวงชะตาเจริญเติบโตก้าวหน้า มียศมีศักดิ์มีตำแหน่งได้ยกระดับชีวิตสูงขึ้น ถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้คือดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนมาก นารีอุปถัมภ์ผมย้ำเสมอว่าไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยง นารีอุปถัมภ์หมายความว่าคุณใช้ความสามารถใช้ชีวิตตามปกติ แล้วติดการติดต่อเจรจากับสุภาพสตรีจะนำประโยชน์มาให้คุณประโยชน์เกิดจากสุภาพสตรีแบบนี้นะครับประมาณนี้และอีกความหมายหนึ่งถ้าคุณกำลังเป็นคนที่มีครอบครัวคุณสามารถมีลูกมีบุตรสามารถตั้งครรภ์ได้ด้วยประมาณนี้นะครับที่แน่ๆ Empress ออกมาขอให้เชื่อมั่นเลยว่าดวงดีแล้วเพียงแต่ว่าดวงดีเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วมันจะดีขึ้นต้องลุกออกไปขยันขันแข็งยึดมั่นในความดีนะครับซื่อสัตย์สุจริตมีความสามารถเท่าไหร่ใช้ให้เต็มที่เราดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางชีวิต guideline ชีวิตไม่เคยแนะนำให้ใครงมงายการนั่งเฉยๆไม่เกิดประโยชน์ใดๆดวงดีแล้วแปลว่าทางสะดวกทางสว่างรีบลุกไปทำงานทำการขยันขันแข็งเลยนะครับความเจริญก้าวหน้ารออยู่แน่นอนขอแค่คุณไม่นั่งเฉยไม่นิ่งเฉยนี่เมื่อกี้ The Chariot ย้ำไว้แล้วนะอย่านิ่งเฉยยิ่งเคลื่อนไหวยิ่งประสบความสำเร็จเออถ้าอยู่เฉยจะไม่เกิดอะไรขึ้นประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานดีงามขึ้นเรื่อยๆโชคดีแล้วล่ะโชคเข้าข้างคุณแล้วที่เหลืออยู่ที่ตัวคุณเองจะรับไว้หรือไม่จะคว้าไว้ทันหรือไม่จะมีศรัทธาแรงกล้าแค่ไหนอ้าวจริงๆนะขอให้เชื่อขอให้ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอาจจะไม่ต้องเชื่อผมมากแต่ขอให้เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก้าวไม้เท้าเหนื่อยก่อนดีทีหลังตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวในบางท่านหรือบางท่านก่อร่างสร้างตัวเติบโตมาได้ระดับหนึ่งแล้วและจะกำลังจะเติบโตสูงขึ้นไปอีกเหมือนสร้างตึกสูงค่อยๆสร้างจากชั้นล่างขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ประมาณนี้คุณอยู่ในขั้นตอนของการเจริญเติบโตนะแล้วคุณเป็นคนที่มีไฟมีพลังเรียกว่ามีความสามารถด้วยมีพลังใจดีด้วยในบางเวลาอาจท้อแท้เพราะไปเจอปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้หรือไปเจอพลังงานลบจากผู้อื่นหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับให้กำลังใจตัวเองเยอะๆและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่ออืม <laughs> พูดไม่ทันขาดคำสาธุน้อมรับผมรับด้วยคนพลังงานดีออกมาเลยเรากล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหัวข้อนี้ตามความเชื่อ The Magician ออกมาทันทีปรากฏชัดๆไพ่นักมายากลไพ่หมอดูไพ่นักปราชญ์ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวแทนแห่งปาฏิหาริย์ตามหน้าไพ่ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ไพ่ดั้งเดิม The Magician เขายกมือขึ้นท้องฟ้าข้างหนึ่งชี้มือขึ้นท้องฟ้าหมายความว่าตามบางตำรากล่าวว่าเป็นการร่ายเวทมนต์หรือเป็นการขอพรจากฟากฟ้าแบบนี้ตามตำราสากลตามความเชื่อเลยนะครับไพ่ The Magician หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีการขอพรจะเกิดผลการอธิษฐานสิ่งใดที่ไม่เกินวาสนาจะเป็นจริงในเร็ววันและมีโอกาสได้รับความโชคดีราวปาฏิหาริย์รับไว้เลยผมรับด้วยโอเคไปกันต่อพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออโชคดีมาแล้วเอาไม่เอาล่ะเออบางทีโอกาสดีมาถึงคุณแล้วแต่คุณอาจจะมองข้ามจริงๆนะต้องขออนุญาตแนะนำด้วยความหวังดีด้วยความจริงใจตรงไปตรงมาเลยหลายท่านพลาดสิ่งดีๆเพราะมัวแต่ไปช่วยธุระคนอื่นเอาจริงๆทบทวนดีๆ เจ็ดไม้เท้า นับจากนี้เป็นต้นไปคุณต้องต่อสู้เพื่อตัวเองบ้างแล้ว คุณทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วทำเพื่อตัวเองบ้างนะครับ โอเค ไปกันต่อนะ แล้วก็ การทำเพื่อคนอื่นเป็นสิ่งดี แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม ตัวเองไม่ลำบากนะครับ ตามกำลังนะ ดูแลตัวเองบ้างนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า การงานมั่นคงมาแล้ว ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาการงานอยู่ บางท่านเปลี่ยนงานตกงานหรืออะไรก็แล้ว แต่คุณจะเข้าที่เข้าทาง การงานคุณจะเข้าที่เข้าทาง หลายสิ่งหลายอย่างจะได้รับการเยียวยาแก้ปัญหาคนตกงานมีโอกาสได้งานใหม่ หรือสร้างงานขึ้นมาด้วยตัวเอง ส่วนคนที่กำลังทำงานอยู่แล้วเบื่องานเหลือเกินอย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนงานตอนนี้ เกาะงานเดิมไว้แน่นๆ คุณมีโอกาสเจริญเติบโตมีโอกาสก้าวหน้า ถ้าคุณที่ทำงานประจำคุณมีโอกาสเติบโตตามสายงานของคุณ คนค้าคนขายมีโอกาสขายดีขึ้นมีลูกค้ามากขึ้น คนทำงานออกสื่อทำงานออนไลน์นะ มีโอกาสที่จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น มีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้น ใบนี้ออกมาการันตีได้ตามดวงชะตาว่าคุณมีโอกาสก้าวหน้าเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการงาน แต่ก็ต้องให้คำแนะนำไว้หนึ่งอย่างนะว่า การเสี่ยงทายนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกท่าน ขึ้นอยู่กับวาสนาเดิมบุญเดิมบุญเก่าบุญปัจจุบันของแต่ละท่านไม่เท่ากัน การเสี่ยงทายได้ไพ่ใบเดียวกัน แต่ละท่านจะได้รับผลแตกต่างกันไปนะครับ โอเค ไปดูกันต่อนะ แล้วก็ อืมขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะดีนะ กำลังใจดีมีชัยไปกว่าครึ่งเชื่อผมนะ ถ้าไม่เชื่อผมก็เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เถอะ <laughs> นะครับนะ แล้วก็ โอ้โหยินดีด้วย ราชินีถ้วย Queen of Cups เมื่อกี้มี Empress มีไพ่ดีสารพัดนะ Magician อะไรตรงนี้อะไร แล้วมีราชินีถ้วย นับจากนี้เป็นต้นไปชีวิตคุณจะดีขึ้นโดยลำดับ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ ในบริบทนี้กับหัวข้อนี้คุณคือลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แค่นั้น พอเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ย่อมหมายความว่าคุณจะเป็นที่รักของทุกอย่าง มนุษย์สัตว์วิญญาณตามความเชื่อในทุก <laughs> สากลโลก เอาเป็นว่าคุณไปไหนมาไหนจะมีแต่ความอยู่รอดปลอดภัยโชคดีอ่ารับไว้เลยนะ และในบรรดามนุษย์ด้วยกันเนี่ย ไปไหนมาไหนคุณจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ผู้คนส่วนใหญ่ชื่นชม คนปกติจะชื่นชมคุณอะไรแบบนี้ ส่วนคนที่ไม่ปกติช่างเขานะ ไม่ต้องไปใส่ใจประมาณนี้ แล้วก็โอ้ดีงาม ดวงดีเนี่ยดวงดีบอกแล้วตรงตามหัวข้อเลย นะ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษนะย้ำนะ แต่ผมมีเซนส์บางอย่างที่เชื่อว่าวันนี้พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งความโชคดีส่งตรงถึงคุณเลยนะ โอเค ราชาดาบสุดยอด King of Swords ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี คุณเป็นคนมีความสามารถแสดงฝีมือให้เต็มที่แล้วคุณจะได้ backup ได้การ support อย่างดีจากผู้ใหญ่นะครับ โอเค มาดูกันต่อนะ พลังงานดีงามมากและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สุดยอดไปเลย นับถือเลย คุณเป็นคนที่เก่งและแกร่ง มีฝีมือใจแกร่งด้วย แต่บางทีอาจจะเป๋ไปบ้างไขว้เขวไปบ้างจากคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนแวดล้อม ไม่ต้องไปใส่ใจ เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวดีเอง นี่ไงเล่าดีเอง The World สุดยอดใบนี้ The World ตามความหมายตามตำราสากลว่าไว้ The World มีคำจำกัดความว่า complete เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบชนะเลิศอะไรก็ว่าไปนะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็แล้วแต่นับจากนี้จะมีแต่คำว่าสำเร็จ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคนรัก เชื่อมั่นในครอบครัว เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธา บวกฝีมือบวกความสามารถ และสมาธิสติปัญญามาคู่กัน คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น นอกจากนี้ The World ยังเป็นตัวแทนของโลกทั้งใบที่อยู่ในมือคุณ สมัยนี้การสื่อสารสะดวกสบายกว้างไกลได้ทั่วโลก ถ้าคุณมีความสามารถคุณเผยแพร่ออนไลน์เผยแพร่ช่องทางใดก็ได้ตามสะดวก คุณมีโอกาสเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงระดับโลกนี่ไม่ได้พูดเกินจริง สมัยนี้อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อเราทุกคนบนโลกนี้ไว้ด้วยกัน ถ้าคุณมีความสามารถจริงมีความโดดเด่นจริงคุณโด่งดังระดับโลกได้ไม่ธรรมดานะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขอใบสรุปสองใบวันนี้ดวงดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้โชคดีมหาศาลกับคุณน้อมรับไว้เลย ขอให้มีกำลังใจนะ อ่าแปดเหรียญยินดีด้วย ทุกอย่างกำลังก้าวหน้าในเส้นทางที่ถูกที่ควร ถ้าคุณทำสิ่งที่ถูกต้องมาโดยลำดับ คุณจะเจริญเติบโตโดยลำดับเลยแปดเหรียญว่ากันตามตำราสากลว่าไว้และตามภาพที่สื่อสารกันตรงไปตรงมาแปดเหรียญคุณเห็นคนนั่งทำงานใช่ไหมครับนี่นะคนนั่งทำงานแล้วเงินที่งอกเงยขึ้นเรื่อยๆเงินที่งอกเงยขึ้นเรื่อยๆยิ่งทำงานยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งได้อยู่เฉยๆไม่เกิดประโยชน์อันใดและทำเพื่อตัวเองบ้างคุณทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วทำเพื่อตัวเองบ้างขยันขันแข็งทำงานแล้วเงินจะงอกเงยมีโอกาสมั่นคงมั่งคั่งรวยแน่นอนถ้าขยันนะโอเคมาดูกันต่อ ใบสรุปละส่งท้ายท้ายสุดของวันนี้ อีกหนึ่งใบไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ทิศทางชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ตามความเชื่อขอใบสรุปส่งท้ายสวยๆนะครับ โอ้โหสองถ้วย Two of Cups ส่งท้ายสวยงามวันนี้สองถ้วยเป็นไพ่เนื้อคู่แต่ในบริบทนี้ผมยังยืนยันย้ำว่าคุณคือลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณมากจะประทานพรประทานโชคดีมหาศาลให้คุณเร็วๆนี้บางท่านกำลังจะได้บางท่านได้แล้วด้วยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านรับไว้เลยนะครับนอกเหนือจากการเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะเป็นลูกรักของทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์สัตว์วิญญาณตามความเชื่อดังกล่าวโชคดีมาเยือนแล้วรับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ